มา ดูแลทำ ประชาสัมพันธ์ให้กับ การรวบรวมปัจจัยต่างๆนะครับ เพื่อที่จะนำไปช่วยเหลือ พี่น้องชาวใต้โดยเฉพาะ พี่น้องจากอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับที่ได้รับ อุทกภัย น้ำท่วมอย่างรุนแรงมีผู้เสียชีวิตด้วย นะครับมากมาย นะครับที่ วัดแจ้งใน มหาต่อ ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาและก็อีกหนึ่งแห่งหนึ่งแหล่ง นะครับที่บริเวณลานอนุสาวรีย์ท่านท้าวสุรนารีและบริเวณสวนลัก นครราชสีมาซึ่งติดกันกับ ลานอนุสาวรีย์ท่านท้าวสุรนารีครับเดี๋ยวตามไปดูกันครับ พี่น้องจาก ค่ายสุรนารีนะครับ มาช่วยกัน ขนสิ่งของนะครับกำลังมัดเชือก เพื่อที่จะเดินทางไปภาคใต้นะครับไปช่วยเหลือผู้ ประสบอุทกภัยครั้งยิ่งใหญ่ นะครับที่เคยมีมาและมีผู้เสียชีวิต นะครับ มากมาย โดยตรงนี้หนึ่งคันรถเต็มๆนะครับจากวัดแจ้งใน มหาต่อตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาครับ เที่ยวแรกนะครับเที่ยวแรก มัดเชือกเสร็จก็คงเดินทางไปเลยนะครับ ท่านใดที่จะมาร่วมบริจาค นะครับ บริจาคได้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินทอง เรื่องของใช้ของกินของเสื้อผ้า นะครับได้หมดได้หมดทุกอย่างนะครับ มาที่วัดแจ้งในเลยครับสะดวกที่จอดรถสะดวกเยอะแยะ
ชัยยะชัยยะอิติปิโสภ
อีกหนึ่งแห่งนะครับเราจะพาไปชมกันก็
ควาเทวารสมิพระพุทธคุณังเทวารสมิพระธรรมเมตังเทวารสมิพระสังฆานังทุกขโรกภยังวิวันชัยเยสัพพทุกสัพพโศก
ที่บริเวณลานอนุสาว รีย์สุรนารีนะครับ มาบริจาคโดยตรงหรือจาก สแกน สแกนก็ได้นะครับหรือบัญชีวัดแจ้งใน
สัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพทานังสัพพ
เลขที่ สี่เจ็ดศูนย์ ศูนย์เจ็ดสี่เก้าหกห้าสอง นะครับ สแกน
ราพัง
สแกนก็ได้นะครับสแกน
ภวันตุเต
นะครับเดี๋ยวจะภาพนิ่งๆให้สแกนนะครับ
ราคันตุ สุราคันตุเทวารสมิพระพุทธคุณังเทวารสมิพระธรรมเมตังเทวารสมิพระสังฆานังทุกขโรกภยัง
สแกนภาพนิ่งๆให้นะครับ มาโดยบัญชีก็ได้นะครับ วัดแจ้งในเลขที่ สี่เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดสี่ เก้าหกห้าสอง ทุกวันแปดนาฬิกาถึงยี่สิบนาฬิกาครับ
วิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศก
ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมจังหวัดสงขลานะครับสิ่งของข้าวสารอาหารแห้งน้ำดื่มผ้าอ้อมเด็ก
สัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร
ผ้าอ้อมผู้ใหญ่อาหารสัตว์สุนัขแมวและสิ่งจำเป็นต่างๆไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า
วิวันชัยเยสัพพทานัง
หรือเป็นเงินทองอะไรก็ได้นะครับ
สัพพ ราพังภวันตุเต
มาเลยครับที่วัดแจ้งในและก็บริเวณลานอนุสาวรีย์ท่านท้าวสุรนารี
ราคันตุ สุราคันตุเทวารสมิพระพุทธคุณังเทวารสมิพระธรรมเมตังเทวารสมิพระสังฆานังทุกขโรกภยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร
สองที่สองแห่ง นะครับ พัดลมก็มีนะจ๊ะ นะครับตรงนี้ก็กำลังเซอร์
วิวันชัยเยสัพพทานังสัพพ
ก่อสร้าง โดมโดมนะครับโดม
ราภัง ภวันตุเต
และกันแดดกันฝนให้สำหรับ
ราคันตุ สุราคันตุ
พุทธศาสนิกชนที่มาร่วมทำบุญต่างๆนะครับที่วัดแจ้งในตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับ โดมนะครับโดมต่อไปแดดจะไม่ร้อนแล้วฝนตกจะไม่เปียกแล้วครับ แล้วก็มาบริจาคสิ่งของเยอะแยะน้ำดื่มนะครับที่มาอีกหนึ่งคันนะครับเพื่อที่จะบรรทุกของไป ที่จังหวัดสงขลานะครับ มาอีกหนึ่งคันนะครับ หนึ่งคันใหญ่ๆนะครับ มา ขนส่งสิ่งของนะครับที่รับบริจาคที่พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดนครราชสีมา ครับ ช่วยเหลือกัน
ถอยเข้าถอยเข้า
ชัยยะชัยยะอิติปิโสภะคะวาเทวารสมิพระพุทธคุณังเทวารสมิพระธรรมเมตังเทวารสมิพระสังฆานังทุกขโรกภยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไลวิวันชัยเยสัพพทานังสัพพราปังภวันตุเตราคันโตโสราคันโตเทวารสมิพระพุทธคุณังเทวารสมิพระธรรมเมตังเทวารสมิพระสังฆานังทุกขโรกภยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไล
สแกนก็ได้นะครับ สแกนตามนี้เลยนะครับ
วิวันชัยเยสัพพ
หรือจะโดยตรงที่บัญชีวัดแจ้งในนะครับ
ทานังสัพพ
เลขที่สี่เจ็ดศูนย์
ราปัง ภวันตุเต
ศูนย์เจ็ดสี่ เก้าหกห้าสองได้เลยนะครับ
ราคันโต สุราคันโต
ตามนี้เลยครับตามนี้เลยครับพี่ช่วยพี่น้อง เกิดน้ำท่วมอุทกภัยจังหวัดสงขลานะครับ น้ำท่วมก็ท่วมไปคนอาบน้ำมนต์ก็ยังมีอยู่นะครับ บ้านเราไม่ท่วมก็อาบน้ำมนต์เลยครับ
เอาแพ็คนู้นก่อนไหมเนี่ย สองห้องเนี่ยหมดไหม จากน้ำอ่ะเอาน้ำขึ้นอ่ะ เอาน้ำขึ้น แล้วหน้าอีกก็ได้เนี่ยเอาห้องเนี้ย
ชัยยะชัยยะอิติปิโสภะคะวาเทวารสมิพระพุทธคุณังเทวารสมิพระธรรมเมตังเทวารสมิพระสังฆานังทุกขโรกภยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไลวิวันชัยเยสัพพทานังสัพพราภังภวันตุเตราคันโตสุราคันโตเทวารสมิพระพุทธคุณังเทวารสมิพระธรรมเมตังเทวารสมิพระสังฆานังทุกขโรกภยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไลวิวันชัยเยสัพพทานังสัพพราภังภวันตุเต ราคันโต สุราคันโต
ทหาร ทหารทหาร โอ้ติดอะไรต้องสักเป็นสิบคน
อ่าน้องน้องทหารทั้งสี่ห้านายลูกมามาช่วยขนน้ำขึ้นหน่อยลูก ติดป้ายสองฝั่งเลยนะนะครับ สองฝั่งเลยลูก ช่วยขนน้ำขึ้นนะครับ ครับขอบคุณนะครับพี่น้องที่นะครับสามารถยืนฝั่งนี้เลยจ้ะมายืนฝั่งด้านนี้เลยครับ นะครับ วันนี้เรามาร่วมกันมอบนะครับน้ำใจสู่พี่น้องชาวใต้นะครับ ครับผม